สหรัฐอเมริกาถือเป็นประเทศผู้บริจาครายใหญ่ที่สุดของโลกนะคะในแต่ละปีเนี่ยรัฐบาลอเมริกันเขาอัดฉีดเงินหลายหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐสนับสนุนโครงการช่วยเหลือทั่วโลกในหลายมิติค่ะทั้งการเมืองเศรษฐกิจสังคมมนุษยธรรมไปจนถึงการทหารนะคะแต่คำสั่งของผู้นำคนใหม่ของสหรัฐกำลังทำให้ความช่วยเหลือเหล่านั้นต้องหยุดชะงักค่ะ
เคลียร์มากไม่ต้องถามอะไรเลย ถามไม่ได้
Relevant stakeholders to de-escalate
เสียงแสดงความกังวลไม่ได้ออกมาจากทางฝากฝั่งของภาคประชาสังคมเท่านั้นนะคะโดยโฆษกองค์การสหประชาชาติระบุว่า
and to promote student-led agenda.
อันโตนิโอ
She called for additional pension support
กูเตเรส เลขาธิการ UN ออกมา เรียกร้องให้โดนัลด์
to ensure the
ทรัมป์พิจารณายกเว้นมาตรการระงับความช่วยเหลือบางโครงการค่ะเพื่อเปิดทางให้คง
vulnerable communities around the world.
ความสามารถในการจัด ส่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม
Those lives and livelihoods depend on this support.
และการพัฒนาที่จำเป็นไปยังชุมชนเปราะบางทั่วโลกได้นะคะเพราะชีวิตและความเป็นอยู่ของพวกเขาขึ้นอยู่กับความช่วยเหลือเหล่านี้ค่ะเสียงเรียกร้องนี้ดังขึ้นนับตั้งแต่ทรัมป์ลงนามคำสั่งฝ่ายบริหารในวันแรกที่นั่งเก้าอี้ผู้นำนะคะโดยสั่งระงับการจัดส่งความช่วยเหลือให้กับประเทศต่างๆนั้น 90 วันเพื่อพิจารณาว่าความช่วยเหลือเหล่านั้นสอดคล้องกับนโยบายต่างประเทศของรัฐบาลชุดใหม่หรือไม่และแน่นอนว่านโยบายนั้นนะคะก็คือ America First หรือว่าอเมริกาต้องมาก่อนค่ะ ข้อมูลจากเว็บไซต์ของทางการสหรัฐชี้นะคะว่าในปีงบประมาณ 2023 รัฐบาลมีข้อตกลงสนับสนุนโครงการกว่า 15,000 โครงการใน 204 ประเทศและภูมิภาคทั่วโลกรวมมูลค่าไม่ต่ำกว่า 68,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือมากกว่า 2 ล้านล้านบาทค่ะ ประเทศที่ได้รับความช่วยเหลือมากที่สุดแน่นอนคือยูเครนนะคะทิ้งห่างอิสราเอลหลายเท่าตัวตามมาด้วยจอร์แดนและอียิปต์ซึ่งได้รับความช่วยเหลือจากสหรัฐนับตั้งแต่ลงนามข้อตกลงสันติภาพกับอิสราเอลเมื่อปี 1979 ค่ะ โดยคุณผู้ชมจะเห็นว่า 4 ประเทศนี้ที่ได้รับการสนับสนุนมากที่สุดคือประเทศที่อยู่ในพื้นที่ขัดแย้งหรือไม่ก็อยู่ในจุดยุทธศาสตร์โลกทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นยูเครนหรือว่าตะวันออกกลางค่ะ หันมาดูในฝั่งของอาเซียนกันบ้างนะคะได้กันครบยกเว้นบรูไนประเทศเดียวค่ะโดยฟิลิปปินส์ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐในหลายโครงการรวมแล้วทะลุ 250 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะซึ่งสอดคล้องกับการยกระดับความร่วมมือของ2ประเทศเพื่อรับมือกับจีนตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาค่ะขณะที่ในเมียนมาเป็นความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมหลายโครงการนะคะส่วนประเทศไทยได้รับความช่วยเหลือรวม105 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ การอัดฉีดความช่วยเหลือผ่านโครงการต่างๆของสหรัฐในหลายประเทศรวมทั้งการสนับสนุนเงินทุนให้กับโครงการของประเทศอื่นๆทั่วโลกถูกใช้เป็นเครื่องมือในการดำเนินนโยบายต่างประเทศของรัฐบาลอเมริกันทุกยุคทุกสมัยนะคะซึ่งความช่วยเหลือเหล่านี้มักจะถูกใช้เป็นแต้มต่อรองของสหรัฐในการเจรจาบนเวทีโลกและช่วยขยายอิทธิพลของสหรัฐเข้าไปในประเทศต่างๆด้วยค่ะ จริงๆ แล้วความช่วยเหลือของสหรัฐในต่างประเทศในครอบคลุมหลายด้านนะคะ ก้อนที่ใหญ่ที่สุดค่ะ คือความช่วยเหลือด้านการพัฒนาเศรษฐกิจ คุณผู้ชมดูตัวเลขคิดเป็นเกือบ1 ใน 3 ของความช่วยเหลือทั้งหมดของปีงบประมาณ 2023 นะคะ ตามมาด้วยความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม การสนับสนุนสันติภาพและความมั่นคงไปจนถึงเรื่องของสุขภาพ 4 ก้อนด้านบนค่ะ เป็นก้อนที่ใหญ่ที่สุด นอกจากนี้เขายังมีการสนับสนุนเรื่องโครงการที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาประชาธิปไตย สิทธิมนุษยชน การศึกษาและสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะคะ ซึ่งดูจากนโยบายของทรัมป์แล้วเนี่ยความช่วยเหลือในด้านของสิ่งแวดล้อมและก็สุขภาพ น่าจะเป็นกลุ่มที่จะต้องถูกตัดออกไปเป็นอันดับแรกๆค่ะ เพราะว่าสหรัฐเองเขาก็ถอนตัวจากข้อตกลงปารีสแล้วก็องค์การอนามัยโลกแล้วนะคะ ซึ่งฟังมาถึงจุดนี้นะคะ หลายคนอาจจะเกิดคำถามแล้วค่ะว่าแล้วความช่วยเหลือแบบไหนล่ะ ถึงจะอยู่รอดได้ค่ะ คำ ตอบง่ายๆ
The task ahead,
คุณผู้ชม คือถ้าความช่วยเหลือนั้นเป็นประโยชน์กับสหรัฐภาย
President Trump was elected to keep promises, and he's going to keep those promises.
ใต้รัฐบาลท รัมป์ 2.0 ก็เก็บเอาไว้นะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็
And his primary promise when it comes to foreign policy is that the priority of the United States Department of State
ตัดออกค่ะ โดยมา โค รูบิโอรัฐมนตรีต่าง ประเทศป้าย แดงส่ง เอกสารเวียน
will be the United States.
แจ้งเป็นการภายในเมื่อ วันศุกร์ที่แล้วนะคะว่าจะ
And he's given us a very clear mandate.
ระงับโครงการช่วยเหลือทั้งหมด
President Trump made it very clear, everything we do
ค่ะ เพื่อพิจารณาว่าโครงการนั้นๆ ไม่ซ้ำซ้อนมีประสิทธิภาพและเป็นไปตามนโยบายของทรัมป์นะคะ โดยจะให้เวลาทั้งหมดเนี่ย 85 วันในการพิจารณา ซึ่งน้อยกว่ากรอบเวลาของทรัมป์ 5 วันนะคะ แต่เขามีข้อยกเว้นค่ะ นั่นก็คือความช่วยเหลือทางการทหารที่มอบให้กับอิสราเอลและอียิปต์จะไม่ได้รับผลกระทบจากคำสั่งระงับความช่วยเหลือฉบับนี้ รวมไปถึงโครงการช่วยเหลือด้านอาหารฉุกเฉินในพื้นที่วิกฤตทั่วโลกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซูดานหรือว่าซีเรียค่ะ นักวิเคราะห์ส่วนหนึ่งมองนะคะว่าการระงับความช่วยเหลือต่างชาติของรัฐบาลทรัมป์เนี่ยกำลังบั่นทอนความน่าเชื่อถือของสหรัฐหรือไม่เพราะความช่วยเหลือบางอย่าง แม้จะไม่ได้ให้ความสำคัญกับอเมริกามาเป็นอันดับแรก แต่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เสริมภาพลักษณ์ของสหรัฐบนเวทีโลกได้